ต่อสาวดับไฟได้ทุกเมื่อรู้จักผู้ชายคนนี้กันสบายดีสาวสาวทั้ง30คนที่ยังเปิดไฟอยู่เนาะสบายดีพี่น้องป้องายทางบ้านนำเด้อคอยเองมีสอวาเดชอรุณนำสกุลปักจิตซิริน่อวาบาเดชบานนาอ,อยุสาวเก้าปีน้ำหนัก69กกิโลลวงสูงเมตรแปดสิบมาจากสปปลาวเนาะ จุดประสงค์ที่มารายการเท็มีเอาไทยแลนด์มอนี่กับเพื่ออยากได้เมียคนไทยเนาะอยากได้สาวไทยมาเป็นพัยอีแม่ <S <S 1> <S 1> ส่วนเรียกประจําก็คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลียลเล้ยงหมูสำหรับงานอันนี้เลกีกกเก็บกระป๋องขายแล้วก็เฮ็ดคลิปตลกเฮฮาลงติกต็อกลงยูทูบ ยังไงก็คลั่งกูด้วยโอ๊ย oh, <no. S 1> ถามันเลยดีแต่ผู้ชื่หัวกูเนาะถามว่ารายได้จากการเฮ็ดเวียกประจำแล้วกะ็งานอันนี้เลีกได้เท่าไหร่กะโบลายดอกเดือนหนึ่งเกือบประมาณหนึ่งล้านกว่าเนาะ ฝ <Huh? S 2> ากถึงสาวๆทั้ง30คนที่ยังเปิดไฟอยู่อย่าเฝ้าดับไฟปะกันเนาะถ้าว่าอยากได้คนจริงใจก็มีแต่เบ้าลาวนี่แหละเบ้าลาวเบ้าจริงใจถ้าได้สาวไทยมาเป็นเมียจะบุเฮ็ดให้เสียใจแน่นอนชอบผู้ชายคนนี้ปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ แซ่บกว่าหนุ่มไทยนะเออผมไม่รู้จะเริ่มจากทางไหนเปิดไทไว้เอื้อนคนนี้ดียังไงอ่ะบอกตั้งแต่เปิดกะสวยมานะมันรู้สึกแบบปังปังมันปัมกมันปแบบแบบขนาดหนุ่มเกาหลีว่าแบบงานดีแล้วหนุ่มลาวนี่แบบไม่ใช่ย่อยนะไม่ใช่ยังแล้วไอ้หนุ่มเขาว่าแดนของแกเมื่อกี้ที่เต้นคู่กันเชดหัวทิ้งมันอย่างไม่ใยดีตอนนี้โยกมาหนุ่มสปปลาวแล้วคนนี้ดียังไง ชอบผู้ชายตัวสูงค่ะเวลาอยู่กับผู้ชายตัวสูงแล้วเราเหมือนแบบเจ้าหญิงตัวน้อยน้อยอยลืมไปลืมบอกรายได้จากการเฮ็ดเวียกประจํางานอันิเลขรายได้รวมๆเดือนหนึ่งหนึ่งล้านกว่าบบแมนล้านบาทได้หนึ่งล้านกีบทางว่าหนึ่งล้านกีบนี่หลายบบกับโบหลายประมาณ สามสี่พันบาทนี่แหละสามสี่พันบาทนี่แหละ ความบันเทิงของเช็คมีอัสักตอนอย่าลืมนะคะกด Subscribe ตรงนี้ด้วยค่ะและความสนุกสนานแบบอันเซนเซอร์มากมายแต่จะถ้าจะเข้าถึงได้ต้องกด Subscribe เท่านั้นครับเชิญเลย